แชมป์มาราธอนหญิง ในงานบุรีรัมย์มาราธอน 2021 สวัสดีครับพบกับผมยอดเทวัน กับ runnology วันนี้ผมจะพาไปดูการฝึกซ้อมของแชมป์มาราธอนหญิง และนี่คือการฝึกซ้อมของเธอ ก่อนไปงานแข่งบุรีรัมย์มาราธอน นี่คือสเต็ปการ tempo ของผู้หญิงคนนี้ เรียกได้ว่าเร็วมากๆนะครับ และถึงแม้ว่าเธอจะไม่ได้ซ้อมวิ่งทุกวัน แต่ทุกครั้งที่เธอซ้อม เธอจะเน้นคุณภาพ เน้นคุ้มค่ากับเวลาและผงซักฟอก และบรรลุวัตถุประสงค์ของแผนฝึกนั้นๆ และนี่คือ ระเบียง รังเพียแชมป์วอหญิงบุรีรัมย์มาราธอน 2021